สถาบันบางกอกแดนซ์ เปิดศักราชความบันเทิง ยกทัพนักเต้นนับร้อย สื่อเรื่องราวนักสำรวจและนิทานอีสป ผ่านศิลปะการเต้นสุดตระการตา โดยใช้ชื่อการจัดแสดงว่า RESPECT เปิดการแสดงเป็นรอบบุคคลทั่วไปและรอบการกุศล เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้แก่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูน
ได้ค่ะ
ก็สถาบันบางกอกแดนซ์เนี่ยนะคะเราจัด เรียกว่าเป็น Grand Performance เนี่ยอยู่เป็นประจำซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้ว เราดำเนินกันมากว่า 20 ปีแล้วนะคะ ในทุกๆ ครั้งเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะเปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้มีโอกาสที่จะได้แสดงทักษะที่ตัวเองทางด้านศิลปะการเต้นแล้วเนี่ยที่ตัวเองรับเรียนมาเนี่ยเราอยากที่จะปลูกฝังให้เขาได้มีความรู้สึกถึงจิตอาสา ซึ่งเขาสามารถที่จะเรียกว่าแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ยังไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายเป็นล้านล้านแต่เขาสามารถจะใช้ความสามารถของเขาเนี่ยมาช่วยสังคมได้ นี่ก็คือจุดประสงค์หลักของเราอะนะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักเลยที่สถาบันบางกอกแดนซ์ให้ทักษะกับเด็กๆ นอกห้องเรียนค่ะ อันนี้
ค่ะเพราะจริงๆแล้วเราเชื่อว่าการเต้นนะคะหรือว่าศิลปะการแสดงหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
art ก็ตามอะค่ะมันสร้างให้คนอะแข็งแรงขึ้นอันนั้นคือจุดมุ่งหมายในการสอนการเรียนการเต้นของเราแล้วก็กิจกรรมนอกห้องเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสนับสนุนอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะทำแค่เล็กๆอะค่ะเราก็อยากจะให้น้องได้คุณภาพที่เป็น international จริงๆลงละครแสงสีเสียงเทคนิคทุกอย่างที่มันท้าทายเขาและท้าทายทีมงานของพวกเราเองด้วยค่ะทุกๆปีทำมาตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะทำแบบ professional เลยค่ะ
แสดงปีนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น2องค์นะคะองค์แรกก็จะเป็นการแสดงของเด็กตั้งแต่2ขวบครึ่งมาเลยค่ะจนถึงประมาณ 7-8 ขวบอะค่ะก็คือ Junior Performance ที่เราจะรวบรวมน้องเล็กทั้งหมดของสถาบันเลยแล้วก็ครึ่งหลังนะคะเรื่องแรกชื่อ The Explorer ค่ะเราเล่าเรื่องเป็นเหมือนสมัยการประกันผจญภัยของเขาก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดซึ่งน้องๆทุกคน relate อยู่แล้วในยุคนี้นะคะส่วนในครึ่งสองนะคะก็คือเรานำนิทานอมตะอีสปที่เป็นนิทานสอนใจด้วยทั้งหมด4เรื่องนะคะเอามาทำให้เป็นการเต้นร่วมสมัยแล้วก็
ใช่ ค่ะ
สร้างความเรียกว่าอะไรที่มันมากกว่าเป็นแค่เหมือนการแสดงโรงเรียนนะคะประสบการณ์ในการชมเอยหรือว่าการท่าที่แต่งที่ออกมาเป็นแนว ร่วมสมัยหลาย ๆ อย่าง เชื่อว่าคนดูที่จะมาดูอะค่ะ จะต้อง unexpected แน่นอน
ก็ได้อรรถรสนะคะแล้วก็ได้พบกับศาสตร์ของการเต้นศิลปะการเต้นหลากหลายรูปแบบ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งแบลเล่มีทั้งแจ๊ส lyrical มี contemporary มี tap นะคะ
Spanish
มี Spanish มีฮิปฮอปอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเป็นครบรสค่ะ
ค่ะ
รายได้จากการที่จะจำหน่ายของรอบการกุศลเนี่ยค่ะไปให้กับองค์กรการกุศล ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะเรียกว่าโรงเรียน เทิดพระเกียรตินะคะของสมเด็จพระเทพในตอนวาระที่ท่านพระองค์ท่านครบรอบ 48 พรรษาค่ะ อันนี้ที่จังหวัดลำพูน
ที่จังหวัดลำพูนค่ะ ใช่เพราะว่าเราเชื่อว่าเหมือนเราใช้การเต้นเป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ
ผู้ที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเท่าเราต่างๆได้
ค่ะแล้วซึ่งจุดประสงค์ของการตั้งโรงเรียนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คือโดนใจต้อยเองด้วยนะคะที่ว่าครูเองรู้สึกเลยว่าเหมือนกับว่าเด็กๆทุกคนในบางกอกแดนซ์ส่วนใหญ่ 90% ก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้น ดังนั้นเราอยากให้เด็กผู้หญิงได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีความมั่นใจ แล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีดังนั้นโรงเรียนนี้ก็มีจุดประสงค์เดียวกันที่อยากจะให้เด็กผู้หญิงได้มีอนาคตที่ไกลก้าวไกลออกไปค่ะ ขอฝากด้วยนะคะสถาบันบางกอกแดนซ์อยู่มานี่เราปีที่ 33 แล้วต้อยเมื่อตอน 33 ปีก่อนไม่ได้คาดคิดเลยว่าศิลปะการเต้นจะเป็นที่ยอมรับได้นั่นก็คือแรงที่พยายามผลักดันให้มาตรฐานเสียงในด้านของศิลปะการเต้นเนี่ยมากขึ้นเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นและมีมาตรฐานมากขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ทัดเทียมเกินแล้วก็ได้เดินหน้าเกินกว่าในระดับเอเชียแล้วนะคะดังนั้นสถาบันบางกอกแดนซ์เองนอกเหนือจากที่ไปแข่งขันต่างประเทศหรือจะไปเป็นการแสดงแล้วก็จะต้องการกำลังใจและก็แรงใจนะคะจากผู้สนับสนุนทั้งภาคเอกชนภาครัฐที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราดำเนินต่อจากรุ่นต้อยเองต่อไปเป็นรุ่นต่อไปแล้วก็จะอยู่ช่วยกันนะคะอยู่พัฒนาประเทศไทยเยาวชนไทยต่อไปแน่นอนค่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะก็คืออยากจะฝากไว้ตามนี้ว่าคุณแม่เริ่มมาตั้งแต่ยังไม่มีโรงเรียนสอนเต้นในห้างเลยค่ะ จนถึงวันนี้การเต้นมันกลายเป็น pop culture ไปแล้ว เรามีการเต้นมาหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าอยากจะฝากไว้อย่างหนึงคือว่าการเต้นบัลเล่ต์หรือการเต้น classical หรือเทคนิค training อะค่ะที่ถูกต้องและปลอดภัยต่อร่างกาย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถึงแม้ว่าจะมีการเต้นมาหลากหลายรูปแบบ แต่การที่รู้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็เริ่มจากพื้นฐานที่ถูกต้องขึ้นไปอะค่ะที่มั่นคงมันจะทำให้น้องแข็งแรงขึ้นทั้งภายในและภายนอกค่ะ
ที่มั่นคงหน่อยค่ะ